เฮ้ยกดผิด
ไปต่อยเราเหรอ
เอากดผิดกดผิด กดผิดใครจะไปต่อยคนที่รักได้วะไม่ใช่ผมคนหนึ่งหรอก
ก็คือ ปืนอยู่ข้างบน
ไหนปืนไหนปืนปืนอยู่ข้างบนหรอ แล้วหัวใจอยู่ตรงไหนครับ
ข้างเธอ
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอยเท
วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่นะครับผมเว็บ TH Shop สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ 20% ว้าวคุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทแล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ 10,000 เพชรแบบฟรีๆเลยเรามาดูที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผมเลือกเล่นกันได้เลยนะครับนี่นะผมมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ มีแบบรางวัลเยอะแยะเลยแล้วก็ถ้าผมมีแบบสุ่มเพชรด้วยนะครับผมแบบสุ่มเพชรธรรมดานะผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะนี่นะผมมีสุ่มแบบของ rare ด้วยนะครับผมแบบพวกหัวขาวหนวดหมวกเอฟอะไรแบบนี้ครับมีท่าปักธงด้วย แล้วก็ดีนะผมมีท่า AK มังกรฟ้าชุด rare นะครับผมแล้วก็ชุดแล็กนาล็อกแล้วก็แบบพวกเพชรอะไรตามไปนะครับและนี่นะผมก็มีให้สุ่มท่า rare ด้วยนะครับผมมีท่า AK มังกรฟ้ามีท่าเต้น แล้วก็มีอะไรมากมายเลยครับมีท่า Booyah ด้วยแล้วก็มีท่าปักธงนะครับผมมีท่าวิดพื้นโอ้โหและนี่นะผมก็เติม210 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหนึกว่าได้แล้ว ผมอยากได้ท่า MP ว่ะเพราะผมยังไม่มีนะครับท่าอื่นผมมีหมดแล้วอ่ะ
เขาแบบโอ้โหไปไหนวะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบแรกได้เลยเหรอเฮ้ยรอบสองเฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ง่ายจังวะแล้วก็แอดไปแบบติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรวะเนี่ยโอเคนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ยิดขี้มาว่าตัวใหม่ว่ะตัวใหม่ว่ะ
ตรงไหนเลย
ตัวใครเนี่ย
มาหาเพื่อนมันบอกให้เอาพี่ก็เลยแบบเออไปเก็บโทเค็นให้มันด้วย
อ๋อครับใช่เหรอไม่ใช่รหัสแฟนเหรอ
ใช่ไม่ใช่
ใครจะไปรู้ไม่ใช่ขวัญตาแล้วไม่มีแฟนใหม่เหรอ
ยัง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่อยากมีใคร
แบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เองแต่ผมก็ยังไม่มีนะเพราะว่าผมรอพี่อยู่ ฮัลโหล
ฮะ
แล้วเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบุ๊ก อืม
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้จบแล้ว จบแล้วเพื่อนผู้ชาย ก็นึกว่าจะเป็นผู้หญิง
เขา แค่เพื่อนอ่ะ
ใช่เหรอแค่เพื่อนเหรอ มีเพื่อนเป็นผู้ชายด้วย
อืม
หึงว่ะหึงจังเลย
ขี้โม้
ขี้โม้อะไรเถอะ แล้วแบบไม่คิดถึงบ้างเหรอ
ถึง
ใช่ครับป่ะ
บอกที่ถึงเราก็ไม่กลับมาหรอก
อะไร ไม่แน่ตอนนี้อาจจะกลับไปก็ได้ ก็แบบคิดถึงพี่ขวัญตาทุกวันเลยรอด้วยดีโอ้โหไปไหนวะ อย่างไกลเลย ชอบทิ้งคนอื่นอ่ะเหมือนตอนที่ทิ้งผมอ่ะ
ไม่ได้ทิ้ง
ทิ้งอะไรใครไม่ทิ้ง จำไม่ได้หรอ
บาปอ่ะ
เฮ้ยกดผิด
ไปต่อยเราเหรอ
เอากดผิดกดผิด กดผิดใครจะไปต่อยคนที่รักได้วะไม่ใช่ผมคนหนึ่งหรอก
ปืนอยู่ข้างบน
ไหนปืนไหนปืนปืนอยู่ข้างบนหรอ แล้วหัวใจอยู่ตรงไหนครับ
อ้างเธอ
เรารักแค่เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอยเท
ใช่หรอไม่เห็นมีเลยไหนอะ
อ่าฮ่าฮ่า
หรือใคร
ตาบอด
อะไรอะไม่มีอะมีแต่หัวใจแบบน้องส้มน้องกิฟไม่มีไม่เห็นมีขวัญตาเลย
ไม่มีตาฝาด
ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
ตาไหน
ตัวเองครับรักนะ
อืมอืม
โอ้ไม่ใช่หรอ แล้วถ้าสมมติผมพูดแบบนี้ไปอะฉีดแบบเนี้ยไม่เขินหรอ
คือ
เขินแล้วไม่อยากกลับมาหรอครับ
อยาก
แล้วไม่กลับมา
อ๋อกลับมาดิ
เอ้าก็พี่แม่กลับไปให้ผมกลับไปยังไงอะไร
อ๋อยังไม่เคยพูดเลยไม่ให้กลับมา
เอาใช่หรอ
คิดไปเอง
ก็ดูก็ไม่อยากให้กลับไปซะอีกนึกว่ามีคนใหม่แล้ว เฮ้ย แกล้งทำไมเนี่ย
แกล้งอะไรไม่ได้แกล้งเลย
เมื่อกี้อ่ะโอ้โหดูดิแล้วไม่ชุบด้วยอ๋อ โอ้ใจร้ายว่ะ โกรธแล้วเนี่ย ไม่ง้อก็โกรธอะแค่นั้นแหละ
อ่ะโอ้ย ตีกัน
ไม่เอาดูดีดูทำผมดี มันทำกันได้ลงอ่ะรักกันจริงปะเนี่ย รักกันจริงปะเนี่ยรักแล้วเขาไม่ทำกันแบบนี้
อะไรไม่ทำอะไร
แล้วเมื่อกี้ยิงถังใส่ผมอ่ะ
ไม่ได้
ยิงเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหดูดิ โอ้โหทำไมคนแบบนี้อ่ะ พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยการทำอะไรแบบนี้
ครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่แล้วเมื่อก่อนไม่ใช่ทำ เมื่อก่อนไม่เคยทำเลยอ่ะ
อะไรจะไม่เคย
ใช่หรอเออว่ะเคยดีว่ะ แต่พี่อะจำผมได้หรือเปล่า คนที่รักพี่มากๆแต่พี่ทิ้งผมว่ะ
ไม่ทิ้งซะหน่อย
ขี้หมูพี่อะไรคนทิ้งผม
จ้า คุณ
ขึ้นมาเลยสิ ไปไหนคน
สองตัวตัวมีทั้งคนบ้านด้วยได้ของ
เฮ้ย ยังมาเล่นระวัง ไม่ ตัวตาระวัง เอออะไรมันลืมยังไม่ปรับปุ่มไอ้เหี้ยเอ้ยคุย
เอาอะไร
แล้วมึงจะซ้ำกูเพื่ออะไรอะลูกพี่ แม่ง แล้วเขาไม่มีเพื่อนผู้หญิงเหรอเพื่อนผู้หญิงไม่มีเหรอ
เป็นผู้หญิง
มีปะ
ไม่มีเลย
โอ้พี่คนตาไม่ใช่เละ
สาระสาระ
พี่แอบแซบแล้ว
ฮะ
พี่แอบแซบแน่เลย
ไม่ได้แอบแอบ
แอบแซบแล้วพี่ก็ <laughs> โอ้พี่ทำไม ใจร้ายอ่ะทิ้งผมไปหาเพื่อนอ่ะ
หาเพื่อนอะไรไม่ได้หาไม่ได้ทิ้ง
ใครจะไปรู้
เพื่อนอะไรด่ากันทุกวันเนี่ย
ใช่เหรอ
จริงอุ้ยเหี้ย
อะไรมีคนเหรอ
มีคนอุ้ยเหี้ยพาเลย
มาแล้ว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 ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่
ชี้อย่างไกลเลย
อยู่ มีตัวเล่นบาเลตอ่ะ
ไหนตรงนี้ปะ
อ๋อนี่
นี่ปะวะ
ตรงหลังหิน
อ่ะควยกูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เออ
แม่มึงอ่ะ อามซ้ำกูให้เต็มที่เลยเดี๋ยวถ้าพี่ได้เล่นก็ได้นะ เอาทำอะไร
เอา อยากเล่น
เอา ทำไมไม่อยากเล่นอ่ะ
ไม่มีเธอ
เอ๊ะขี้หมู ถามจริงๆเลยนะ
อืม
อยากกลับมาไหม
อยาก
ใช่หรอพูดจริงหรอ
อืมจริง
ผมก็อยากกลับไป
กลับมาดิ
ดีกันไหมขอโทษนะที่แบบเขาทำตัวเด็กอะ
โอเค
กลับมาเป็นแฟนกันนะ
อือฮึ
<coughs> ใช่หรอ ง่ายจังอ่ะ
ก็รออยู่คนเดียวอ่ะ กลับมาง้อก็ต้องคืนดีแล้วไหม
แล้วอยากคืนดีเปล่าถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร เข้าใจ
อยาก
ใช่หรอขอบคุณมากมากนะครับรักพี่ขวัญตานะ
เหมือนกัน
ไปแล้ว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 ไปหาแฟนใหม่ดีกว่าไปหากิ๊กดีกว่า
อ่า
อะไรหยอกเล่นไม่หากิ๊กหรอก ไปหาลูกดีกว่า ไปทำลูกกัน
หืม
ฮะไปทำลูกกันไง <laughs> ไปแล้วไปนอนดีกว่าโห